เจ้าหญิงเสื้อคลุมป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรที่ห่างไกลมีราชินีองค์หนึ่งหน้าตาสวยมากขนาดที่ว่าโลกทั้งสามไม่เคยเห็นความสวยเช่นนั้นมาก่อนเลยด้วยซ้ำพระราชาและพระราชินีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่โชคร้ายก็ตกมาถึงพวกเขาพระราชินีทรงประชวรการรักษาและยาตัวใดที่มอบให้ก็ไม่เคยทำให้พระราชินีหายดีได้จนพระองค์จากไปในที่สุดพระราชาใจสลายความหวังสุดท้ายของพระองค์คือการให้พระราชาหาใครบางคนที่สวยเท่าเธอมาเป็นพระราชินี
ข้าคง หาใครมาแทนที่เจ้าไม่ได้ที่รัก แต่ข้าตกลง
ก่อนที่พระราชาจะพูดจบพระราชินีก็จากไปเสียแล้วพระราชารักพระองค์มากและพระราชาก็ยังไม่พร้อมสำหรับการแต่งงานครั้งที่สองแต่วันหนึ่งข้าราชสำนักก็ได้เข้าเฝ้า
ฝ่าบาทประชาชนต้องการราชินี คิดว่าข้าควรจะทำยังไงข้าแก่แล้วแถมไม่อยากแต่งงานซ้ำสองการหาใครบางคนที่สวยเท่านางน่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก
พระราชาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่วันหนึ่งพระธิดาเข้ามาเจอเขาและเขาก็ระลึกได้ว่าพระองค์เหมือนแม่เปี๊ยบมีพระเกศาสีทองและมีความงามเช่นเดียวกันไอเดียนั้นผุดขึ้นมาในใจพระราชาในที่สุดคำมั่นสัญญาที่พระองค์ให้ไว้กับพระชายาก็ถูกเติมเต็ม พระราชาเรียกข้าราชสำนักมารวมตัวกัน
พระราชินีองค์ใหม่ของอาณาจักรข้าคือลูกสาวข้าเอง นางจะมีพลังอำนาจมากเท่าพระราชินีและนางก็จะแต่งงานกับลูกชายของนายก ผู้ที่จะมาเป็นองค์ราชาหลังจากข้าจากไป
เจ้าหญิงไม่ชอบใจนัก ฉันพ่อคะนี่มันอะไรกัน
มันคือความหวังของแม่ไงลูกรัก
แต่ลูกจะไปแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จักได้ยังไงกันล่ะคะ
พอแล้วพ่อตัดสินใจไปแล้ว
โอเคค่ะมอบคำอธิษฐานให้หนูทีสิคะ
ได้สิแน่นอนลูกรัก
งั้นหนูขอชุด3ชุดชุดแรกสีทองดั่งดวงอาทิตย์อีกชุดสีเงินเหมือนดวงจันทร์และชุดที่3เงาวาวประหนึ่งดวงดาวท้ายที่สุดหนูขอเสื้อคลุมที่ทำจากของนับพันชิ้นจากป่าโดยไม่มีการทำร้ายต้นไม้นกและสัตว์เลยค่ะ
คำอธิษฐานลูกจะเกิดผล
พระราชาเรียกช่างถักทอมาเข้าเฝ้า และขอให้พวกเขาตัดชุดขึ้นมาทหารเก็บวัตถุดิบสำหรับชุดเอาไว้
ลูกพ่อ ทั้งหมดที่ลูกขอสมบูรณ์แล้วและมันก็ถูกใส่ไว้ในเปลือกวอลนัท ถึงเวลาแล้วที่ลูกจะต้องแต่งงาน
แต่ว่าพ่อคะหนูจะแต่งงานกับคนที่หนูไม่รู้จักได้ยังไงกันล่ะคะ
ลูกสัญญาแล้วนี่ก็ต้องรักษาสัญญาสิ พ่อจะได้ทำตามที่พ่อว่าไว้เหมือนกัน
พ่อคะแต่แม่หมายความว่าตอนที่แม่พูดแบบนั้นเน่ะแม่หมายถึงความรักทำให้เราดูสวยงามแล้ว
นี่พอแล้วพอ ลูกจะต้องแต่งงานพรุ่งนี้แล้ว
เจ้าหญิงตัดสินใจวิ่งหนีไปจากวัง พระองค์ทิ้งโน้ตไว้ให้บิดาและพระราชานั่นเอง ขอโทษด้วยนะคะพ่อ สักวันพ่อก็จะเข้าใจเอง เจ้าหญิงเดินข้ามดินแดนและป่าเข้าไปถึงอาณาจักรที่เธอไม่รู้จักมาก่อน แล้ววันหนึ่ง ด้วยความเหนื่อยอ่อน เธอพบกับโพรงไม้และนอนหลับไปตรงนั้น พระราชาเจ้าเมืองผ่านมาเห็นพอดี
ฝ่าบาทมีคนแปลงหน้าอยู่ในโพรงไม้เธอใส่เสื้อคลุมที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเลย เยี่ยมเลยพาเธอกลับมาที่ปราสาทสิ
ทหารปลุกเจ้าหญิง เจ้าหญิงเดินเข้าไปในปราสาท ที่ที่เธอถูกให้ทำงานครัว วันหนึ่ง พระราชาจัดงานเลี้ยงฉลอง เมื่อทำงานเสร็จ เจ้าหญิงถามพ่อครัวว่า ท่านคะ งานเสร็จแล้ว ข้าขอไปดูงานเต้นรำได้ไหม
ได้แต่กลับมาในอีกครึ่งชั่วโมงนะ
ขอบคุณค่ะท่าน เดี๋ยวมานะคะ เจ้าหญิงวิ่งกลับห้องไป เธอทำความสะอาดและสวมเสื้อผ้าสีทองเหมือนดวงอาทิตย์จากวอลนัทของเธอ และปล่อยผมลงมา จากนั้นก็ไปที่งานเต้นรำ ทันทีที่พระองค์เข้าไป ทุกคนก็ตื่นเต้นกับความสวย พระราชาเต้นรำกับพระองค์ด้วย ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เจ้าหญิงได้หายตัวไป และกลับไปทำงานครัวต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแรกเตรียมซุปให้พระราชาก่อน
ค่ะท่าน เจ้าหญิงเตรียมซุปสำหรับพระราชา พระองค์ใส่แหวนทองลงไปในถ้วยนั้น จากนั้นเทซุปลงไปแล้วจัดการเสิร์ฟ พระราชาเรียกพ่อครัวไปพบ
นี่เจ้าทำซุปเหรอรสชาติไม่ปกติเลย ซุปนี่อร่อยกว่าซุปไหนๆที่ข้าเคยกินมามันมาจากครัวของกระหม่อมเด็กสาวคงทำขอรับ
เมื่อพระราชาทานซุปเสร็จ พระองค์เห็นแหวนทองอยู่ก้นถ้วย พ่อครัวเรียกเจ้าหญิงเข้าไป และพระราชาก็ได้โชว์แหวนให้ดู
นี่ของเจ้าหรือเปล่า
ครัวคนจนๆอย่างหม่อมฉันจะมีแหวนได้ยังไงกันล่ะคะฝ่าบาท
เจ้าทำให้ข้านึกถึงคนที่งานแต่งรำวันนี้ซุปเจ้าอร่อยมากขอบใจนะ
ด้วยความยินดีเพคะ ไม่กี่วันผ่านไป งานเต้นรำจัดขึ้นในวังอีกครั้งที่เจ้าหญิงขออนุญาตพ่อครัวไปชมงาน และครั้งนี้พระองค์ใส่ชุดสีเงินดั่งดวงจันทร์ พระราชาได้เต้นรำกับเจ้าหญิง และทันทีที่เวลาครึ่งชั่วโมงหมดลง เธอหายวับไปและกลายเป็นสาวในครัวอีกครั้ง ครั้งนี้เจ้าหญิงนำสร้อยคอทองคำใส่ลงไปในก้นแก้ว แล้วก็ได้ส่งมั่นให้กับพระราชา
โอ้ นี่เป็นซุปที่ดีที่สุดตั้งแต่ข้าเคยกิน นี่มาอะไรกันสร้อยคอเหรอ ส่งแม่สาวในครัวนั่นมาอีกทีสิ
อีกครั้งที่เจ้าหญิงมาที่นี่
นี่ของเจ้าหรือเปล่าสาวน้อย
คนครัวจนๆอย่างหม่อมฉันจะมีสร้อยได้ยังไงล่ะคะฝ่าบาทพระราชาทำอะไรไม่ได้เพียงแค่สงสัยในตัวเด็กสาวลึกลับและหญิงที่พระองค์พบที่งานเต้นรำเมื่องานเต้นรำครั้งถัดไปมาถึงพระองค์จึงตัดสินใจตามหาความจริงพระองค์ไม่ฉลาดพอที่จะเชื่อมเธอสองคนเข้าด้วยกัน ข้าทำงานเสร็จแล้ว ข้าขอไปชมงานเต้นรำได้ไหม
อ๋อได้สิ
เจ้าหญิงใส่ชุดเรืองแสงประหนึ่งดวงดาวที่ไปงานเต้นรำ เจ้าชายได้เต้นรำกับพระองค์ และสวมแหวนซึ่งเจ้าชายพบในซุปตั้งแต่วันแรกที่นิ้วเจ้าหญิง เจ้าหญิงแทบไม่รู้ตัวเลย พระราชายืนกรานให้เจ้าหญิงอยู่ต่อพระองค์สายแล้วครึ่งชั่วโมงผ่านไปเจ้าหญิงหายตัวไปอีกครั้งหนึ่ง เจ้าหญิงไปสายจนกระทั่งไม่ได้สังเกตเห็นแหวนในนิ้วของตนเอง เรื่องเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เจ้าหญิงใส่กำไลสีทองลงในซุปและเสิร์ฟมันให้แก่พระราชา เจ้าชายสั่งให้ส่งตัวเจ้าหญิงออกมาเมื่อเธอมาถึงเจ้าชายถามถึงกำไลเจ้าหญิงได้พูดเพียงแค่ว่าคนครัวจนๆอย่างหม่อมฉันจะมีกำไลแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะคะฝ่าบาท พระราชาสังเกตเห็นแหวนในมือของเธอเจ้าชายครุ่นคิด
ฉันเต้นรำกับแม่นางในครัวงั้นเหรอเนี่ย
เจ้าชายถามเธอว่าเธอก่อเรื่องพวกนี้ทำไมครั้งนี้พระองค์เล่าทุกอย่างในอดีตให้ฟัง พระราชาประหลาดใจแล้วได้กล่าวออกมาว่า
ข้ารักเจ้านะและข้าก็ไม่สนว่าเจ้าจะเป็นสาวใช้แถมข้ายังรักการทำอาหารของเจ้าเจ้าจะแต่งกับข้าไหม
ค่ะแต่งสิคะ
ข้าอยากกินแบบนั้นไปตลอดชีวิตเลย
ได้เลยในที่สุดพระองค์ก็แต่งงานกับพระราชาทั้งสองจัดงานแต่งในครัวหลวงใครจะไปคิดกันว่าพ่อครัวจะเป็นคนในราชสำนัก
ขอประกาศให้ทราบทั่วกันราชาและพระชายาของพระองค์
พระบิดาของเจ้าหญิงก็มาร่วมงานด้วยและได้มอบขนมหวานที่ทำจากแป้งให้และทั้งสองก็อยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขจบบริบูรณ์
ถ้าคุณสนุกกับนิทานของเรา โปรดกดชอบและกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับข้อมูลอัปเดต อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ